พี่น้อง ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ที่เคารพรักทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายนี้ ได้โปรดแสดงความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ด้วยการที่เราท่านทั้งหลายนี้ ดำรงละหมาด กระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงใช้ให้ครบถ้วน ถ้าเราจะพิจารณาในเดือนเดือนนี้ เรียกว่าเป็นเดือนแรกของปี แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไป ในเดือนอาหรับ เดือนนี้ เป็นเดือนที่กำลังจะย่างก้าว อีก2 เดือนข้างหน้าคือเดือนรอยับชะบานและจะเข้าสู่ในช่วงของเดือนรอมฎอน นักวิชาการได้ให้น้ำหนัก ว่าในช่วงของเดือนรอยับเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอิสเราะห์และมิอรอจ ในช่วงปลายเดือนของเดือนรอยับ การเดินทางภาคพื้นดินและการเดินทางจากพื้นดินขึ้นสู่ฟากฟ้า เพื่อรับบัญญัติของการละหมาด ในเดือนรอยับนี้ และเป็นต้นเดือนนี้ ผมเองอยากจะได้นำเสนอความสำคัญของการละหมาด ว่าการละหมาดนั้นเป็นอิบาดะห์ เดียวเท่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ปฏิบัติณนครมักกะฮ์ กล่าวคือเริ่มแรกของการเผยแพร่ศาสนา อัลลอฮฺตะอาลาได้มีวะฮีมายังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และวะฮีที่ส่งมาท่านให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ณนครมักกะฮ์นั้น จะเป็นวะฮีที่บอกถึงเรื่องอะกีดะห์ความศรัทธาเสียส่วนใหญ่ เพียงวะฮีเดียวเท่านั้น ที่เป็นวะฮีที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับยังฟากฟ้า นั่นก็คือเรื่องของการละหมาด และให้ท่านนบีนั้นได้ดำรงการละหมาดณนครมักกะฮ์ นี่จึงเป็นสาเหตุ ที่บ่งชี้ถึงความสำคัญของการละหมาด และการละหมาดเป็นอิบาดะห์เดียวเท่านั้นแหละ ที่ท่านนบีได้สั่งเสียก่อนที่ท่านนั้นจะวะฟาตจากโลกนี้ไป จนกระทั่งสุดเสียงของท่านด้วยคำว่าอัสศอลาห์อัสศอลาห์ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไป เรื่องแรกที่รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการละหมาด เรื่องสุดท้ายที่ท่านนบีจะจากเราไป ท่านนบีสั่งเสียให้เราทำในเรื่องของการละหมาด อิบาดะห์แรกหลังจากการกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ คือการที่เราจะต้องดำรงละหมาด แต่กลับเป็นเรื่องแรกที่เราท่านทั้งหลายนั้น ได้ทำการละทิ้งนั่นก็คืออิบาดะห์ของการละหมาด พี่น้องสังเกตดูเถิดว่า คนเราเนี่ย มีความอิ่มเอมใจมากมายเลย บางคน รู้สึกภูมิใจรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ทำอาหารเยอะแยะมากมายและเชิญคนมานั่งรับประทานอาหาร บางคนรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ทำซอดาเกาะห์ด้วยกับเงินทองต่างๆเพราะเขาเป็นคนมีฐานะมีความร่ำรวย บางคนถึงปีไปทำอุมเราะห์ถึงปีไปทำฮัจญ์ แต่พอกลับมาบ้านหรือพอใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ไม่เคยละหมาดแม้แต่เวลาเดียวเลย ที่พูดอย่างนี้คือมีอยู่เยอะพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ และเขาก็มุ่งหวังว่า เงินที่เขาซอดาเกาะห์เนี่ยมันเพียงพอแล้ว ฮัจญ์ที่เขาไปทำเนี่ยมันเพียงพอแล้ว การที่เชิญคนมานั่งรับประทานอาหารมายกมือขอดอมันเพียงพอแล้ว เพียงพอสำหรับการที่เขาจะละทิ้งละหมาดเพื่อที่จะไปประกอบ หน้าที่การงานของเขาจนกระทั่งไม่มีเวลามาละหมาด การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่เข้าใจผิดครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าการละหมาดนั้นมันเป็นอิบาดะห์ที่ถูกกำหนดเหนือมุสลิมและถูกกำหนดเป็นเวลาที่แน่นอน เมื่อถึงเวลาเนี่ยเราจะต้องทำการละหมาดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดนี้เองแหละพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายนี้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า และมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่ลืมการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่เราจดหน้าผากของเราลงสู่การสุญูด พี่น้องลองสังเกตดูว่า อิบาดะห์ในอิสลามนี่มีอิบาดะห์ที่เป็นการละหมาดเท่านั้นแหละ ที่เราจะมีโอกาสจดหน้าผากของเราที่สูงที่สุดลงสู่ต่ำที่สุดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า แต่คนคนหนึ่งเกิดมามีชีวิตอยู่แต่เขาไม่เคยละหมาดเลยนั่นหมายความว่าวันวันหนึ่งเขาเคยไม่เคยก้มหัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย แต่เขายังประกาศตัวว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า เขาประกาศตัวว่าเขาเป็นมุสลิม ในขณะที่วันทั้งวันหน้าผากของเขาไม่เคยก้มเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ท่านนบีบอกว่าสิ่งที่แบ่งแยกระหว่างคนที่เป็นมุสลิมกับคนที่เป็นกาเฟรคือผู้ที่ปฏิเสธอิสลามเนี่ย ให้ดูเรื่องการละหมาด เพราะมุสลิมเนี่ยพอเวลาถึงละหมาดแล้วได้เวลาละหมาดแล้วเขาจะปลีกตัวเพื่อที่จะไปหาสถานที่ละหมาด พี่น้องสังเกตดูนะ คนหลายคนนั่งอยู่ในกลุ่ม ไม่ว่าจะนั่งสนทนากันนั่งรับประทานอาหารกันหรือว่าทำงานร่วมกัน แต่พอเสียงอาซานดังขึ้นหรือเมื่อได้เวลาละหมาดดังขึ้นมีมุสลิมเหมือนกันครับที่เขาทำเบาความต่อเสียงอาซานทำเบาความต่อเสียงที่บอกว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร แต่จะมีมุสลิมบางคนที่เมื่อเสียงอาซานดังขึ้นเขาจะกระวนกระวายว่าเอ๊ะบ่ายนี้จะละหมาดที่ไหนมุมไหนจะละหมาดได้ที่อาบน้ำละหมาดอยู่ตรงไหน บ่าวอย่างนี้แหละคือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วประเดี๋ยวเดียวจะเห็นว่าคนคนนั้นเขาหายไป หายไปละหมาดครับ ท่านนบีบอกว่าแบ่งแยกคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้ดูเรื่องการละหมาด เพราะคนก็คือคนเหมือนกันครับ มีหนึ่งศีรษะมีสองหูสองตามีหนึ่งปากมีสองแขนสองขา ถ้าเอาเสื้อกุรงมาใส่เอาหมวกมาสวมก็แยกไม่ออกว่าใครเป็นมุสลิมหรือไม่เป็นมุสลิมเพราะการแต่งกายเดี๋ยวนี้คล้ายกันหมด โพกสารบัญฮินดูซิกเขาก็โพกสารบัญ ไม่ใช่เฉพาะคนมุสลิมที่จะโพกสารบัญอย่างเดียวนะครับ คนอินเดียใส่โต๊บคนปากีใส่โต๊บที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเยอะแยะมากมาย จะแยกว่าใครเป็นมุสลิมหรือเป็นผู้ศรัทธาท่านก็ดูการแต่งกายไม่ได้ แต่นบีบอกว่าดูเถอะใครเป็นมุสลิมเนี่ยเมื่อถึงเวลาละหมาดแล้วคนคนนั้นเขาปลีกตัวแยกตัวออกไปทำการละหมาดทำการนมัสการต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำศีรษะของเขาที่สูงที่สุดจดลงที่พื้นที่ต่ำที่สุดหันหน้าไปทางกิบลัตเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละคือผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อิบาดะห์ต่างๆมากมาย ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้บัญญัติใช้ให้พวกเรา ล้วนแล้วแต่มีรุกซอข้อผ่อนปลนทั้งหมดทั้งสิ้น หากว่าเรามีทรัพย์ไม่เพียงพอ เราท่านทั้งหลายไม่จำเป็นต้องจ่ายซะกาต หากว่าเราท่านทั้งหลาย มีความยากลำบากในการเดินทางไปทำฮัจญ์ คือหนทางมันอันตรายไปแล้วไม่ปลอดภัยไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปทำฮัจญ์ หากเราท่านทั้งหลาย สุขภาพร่างกายของเราไม่แข็งแรง เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องถือศีลอด แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านยังมีสติสัมปชัญญะ ละหมาดจะไม่พ้นไปจากท่าน แม้ว่าท่านจะนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลก็ตาม แม้ว่าจะเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของท่านก็ตาม เมื่อท่านมีสติสัมปชัญญะเสียงอาซานมักริบดังขึ้นท่านต้องเนียดทำการละหมาดฟัรดูมักริบทันที นี่คือความสำคัญของการละหมาด การละหมาดนั้นมีความสำคัญอย่างมาก แม้ว่าท่านได้ตายไปแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนะอาวะละมายุฮาซะบุบิฮิลอับด สิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการสอบสวนหรือสอบถามบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะฮ์นะมินอามาลีฮีศอลาตุฮู การกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาถามเรื่องการละหมาดก่อนเป็นเรื่องแรก พระองค์ถามว่าทำไมว่าท่านทั้งหลายถึงละทิ้งละหมาด ทำไมท่านทั้งหลายถึงไม่ดำรงละหมาด เพราะเหตุอันใดท่านทั้งหลายถึงได้ละเลยการละหมาด อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ถามเรื่องทรัพย์สมบัติไม่ได้ถามเรื่องลูกไม่ได้ถามเรื่องภรรยาถือศีลอดการทำฮัจญ์ก่อนเลยตามนัยยะหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้บอกสิ่งแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาถามคือการละหมาดของท่านแต่เป็นสิ่งแรกที่ท่านทั้งหลายละทิ้งก่อนอิบาดะห์อื่นๆมีมากมายครับพี่น้อง คนเราที่ทำการถือศีลอดอดข้าวตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่ไม่ละหมาดแม้แต่เวลาเดียวเลย คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับ ถือศีลอดแต่ไม่ละหมาด แต่สิ่งแรกที่อัลเลาะห์ตะอาลาถามอัลเลาะห์ตะอาลาถามเรื่องการละหมาดของท่าน ทำไมท่านถึงไม่ทำการละหมาด ทำไมท่านถึงละทิ้งละหมาด แต่เรากลับไปให้ความสำคัญอื่นๆพี่น้องสังเกตว่าถ้าคนที่เขารักษาละหมาด5เวลาเนี่ยอย่างอื่นไม่ต้องถามเรื่องอิบาดะห์อื่นๆไม่ต้องถามอัลเลาะห์ตะอาลาจึงให้เน้นหนักในเรื่องของอิบาดะห์การละหมาด หาไม่เจอหรอกครับพี่น้องที่รักทั้งหลายคนที่ทำการละหมาดฟัรดู5เวลาแล้วทิ้งการถือศีลอดในขณะที่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คนละหมาดครบ5เวลาไม่ขาดเลยนะ แต่ถึงเวลาถือศีลอดไม่ถือศีลอด ไปหาไม่เจอหรอกครับ หาไม่เจอหรอกครับคนที่ทำการละหมาดครบ5เวลาละหมาดตรงเวลาอย่างดีเลยมีทรัพย์แต่ไม่ออกซะกาต แต่มีครับคนที่ออกซะกาตแต่ไม่ละหมาดคนที่ถือศีลอดแต่ไม่ละหมาดคนไปทำฮัจญ์ปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้งมีเงินกลับมาแต่ไม่ละหมาดมีครับ แต่สิ่งแรกที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะถามในวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาบอกแล้วว่าการละหมาดของท่านซอลาตุฮู เหตุใดท่านจึงทำการทิ้งละหมาดในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ถ้าเกิดว่าเราทำการละหมาดของเราให้ดี ดูแลการละหมาดของเราให้ดี ฟะกอดอัฟละฮะวะอันญะห์นบีบอกว่า ชัยชนะก็จะประสบกับเราและความสำเร็จมันก็จะประสบกับเราถ้าแม้ว่าเราดูแลการละหมาดของเราให้ดีนั่นหมายความว่าละหมาดให้ตรงเวลาและละหมาดให้ครบถ้วน ทุกวันนี้มีมัสยิดอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ทุกวันนี้มีห้องละหมาดอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสำนักงานเขตสถานที่ราชการทั้งหลายแต่ห้องละหมาดเหล่านั้น กลายเป็นห้องนอน กลายเป็นห้องเล่นโทรศัพท์ กลายเป็นห้องนอนคุยโทรศัพท์ ด้วยเหตุที่คนต่างๆนานามากมายเขาได้ให้เกียรติอิกรอมมุสลิมเราว่าอิบาดะห์ของมุสลิมต้องมีการละหมาดจัดสถานที่ห้องละหมาดเตรียมเอาไว้มากมายแต่คนมุสลิมเรานั้นทิ้งอิบาดะห์ที่สำคัญชนิดแรกคือการละหมาดเข้าไปนอน เข้าไปนอน คนที่ละหมาดมีครับ แต่คนที่นอนเขาก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ทำการละหมาด คนที่ทำการละหมาดก็ถูกเพ่งเล็งไปด้วย และใครก็ตามที่เขาได้ทำให้การละหมาดของเขานั้นเสียหาย เขาก็จะพบกับความขาดทุนและความวิบัติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ กล่าวคือผู้ที่ไม่รักษาการละหมาดของเขา ผู้ที่ทิ้งละหมาดอยู่เป็นอาจินผู้ที่ขาดละหมาดอยู่บ่อยครั้งผู้ที่ทำเบาความกับการละหมาดไม่กระตือรือร้นกับการละหมาดเวลาเขาขาดละหมาดเขาก็รู้สึกเฉยๆแต่พี่น้องลองสังเกตดูเถิดว่าคนที่เขามีฮาลาวะตุลอีมานมีความหวานกับการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าพอเวลาเขาขาดละหมาดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องกระวนกระวายที่เขาจะต้องกลับไปชดใช้ให้ได้ที่เขาจะต้องทำการละหมาดให้ได้ต่างกับอีกคนหนึ่งจำพวกคือถ้าขาดละหมาดก็แล้วก็แล้วกันไป ถ้ามีที่ก็ละหมาดถ้าไม่มีที่ก็ไม่ต้องละหมาดคนเหล่านี้คือคนที่ทำให้ละหมาดของเขาเสียหาย ทำให้ละหมาดของเขานั้นไม่สมบูรณ์ และเขาจะพบกับความขาดทุนและความวิบัติในวันกิยามะฮ์ วันที่เขายืนอยู่เบื้องหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอบสวนเขา พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ การละหมาดนั้น เป็นเหตุทำให้หัวจิตหัวใจของเรานั้นมีความผ่อนคลายและชุ่มชื่น การละหมาดทำให้จิตใจของเรานั้นหายโกรธหายริษยาหายพยาบาท ไม่มีใครที่รักษาการละหมาดครบ5เวลา แล้วใจของเขาจะมีความพยาบาทโมโหอยู่ หรือใจของเขาจะมีความขุ่นเคืองอยู่ถ้าเขานั้นได้ดำรงละหมาด5เวลาและตรงต่อเวลาอย่างสมบูรณ์ ท่านนบีเคยบอกกับท่านบิลาล บอกว่าโอ้ท่านบิลาล ท่านจงทำการอิกอมะห์เถิด เพราะฉันอยากจะพักผ่อนฉันอยากจะผ่อนคลาย ด้วยการละหมาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านผ่อนคลายด้วยการละหมาด การละหมาดคือการผ่อนคลายผ่อนปลนหัวใจของท่าน ให้ออกจากดุนยาให้ออกจากฟิตนะห์ในโลกดุนยาทั้งหลายทั้งปวง แต่เราล่ะ พอถึงการละหมาด บางคนการละหมาดก็เป็นฟิตนะห์อยู่แล้วคือลำบากเหลือเกินการละหมาด พอตักเบรได้นี่ตักบีรอตุลอิหรอมเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราก็ดึงเอาฟิตนะห์ทั้งดุนยามาอยู่ในใจเราคือไม่ได้มีใจที่มุ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเลย ผมจึงบอกว่าคนที่ทำการละหมาด5เวลาอย่างจริงๆจะไม่มีความอิจฉาริษยาไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์อยู่ในหัวใจแต่ถ้าทำการละหมาดแบบไม่จริง คือละหมาดเหมือนกันตักบีรเหมือนกันแหละครับ แต่ท่านไม่ปล่อยวางหรือหัวใจของท่านไม่บริสุทธิ์ละหมาดไม่จริงท่านก็ไม่สามารถที่จะสละเอาความริษยาความโกรธออกจากหัวใจของท่านได้ท่านนบีบอกท่านบิลาลท่านจงอิกอมัตเราอยากพักผ่อนด้วยกับการละหมาดเพราะเวลาท่านนบีทำการตักบีเราะตุลอิหรอมเนี่ยอัลลอฮุอักบัรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยานี้มันอยู่เบื้องหลังเนี่ยครับ มันคือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เบื้องหน้ามันคืออิบาดะห์ที่เราจะทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ในกุรอานบอกไว้ว่าฟะไวลุลลิลมุศอลลีน ความวิบัติความหายนะจงประสบแด่ผู้ที่ทำการละหมาด นั่นหมายความว่าที่ไม่ละหมาดนี่ก็บาปแล้วหนักพอแล้วตายไปเป็นเรื่องแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนในวันกิยามะฮ์จะโดนความหนักหน่วงพออยู่แล้วแต่ในกุรอานยังบอกอีกว่าฟะไวลุลลิลมุศอลลีน ความวิบัติความหายนะจงประสบแด่ผู้ที่ทำการละหมาดอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูนผู้ที่ทำการละหมาดแล้วเขาทำละเลยทำเบาความหลงหลงลืมลืมกับการละหมาด เช่น เขาละหมาดเหมือนกันแหละครับ แต่เขากอดอซุโบฮ์ทุกวัน เขาละหมาดเหมือนกันแหละครับ แต่เขาละหมาด อีกสองรอกะอัตอยู่ในซูรีอีกสองรอกะอัตไปโผล่อัสรีเขาเรียกทำเบาความละหมาดแบบหลงหลงลืมลืมไม่ให้ความสำคัญกับการละหมาดครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ในเดือนรอญับเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับบัญญัติการละหมาดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รำลึกนึกถึงอิบาดะห์ที่สำคัญ เป็นอิบาดะห์แรกที่อัลลอฮฺตะอาลาบัญญัติลงมาและเป็นอิบาดะห์สุดท้ายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียอุมมะห์ประชาชาติของท่านให้ดำรงเอาไว้โดยไม่ให้ทำเบาความและไม่ขาดเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนี้ได้รับชัยชนะทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลูกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม